บอสที่อยู่ในดันนี้นะครับมันจะ drop ชุดเกราะแล้วก็โล่นะครับผม ก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ผมเคยมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปสู้กับบอสเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเข้าไปแล้วน่าจะไม่ไหวครับ ก็เลยไปชุบตัวใหม่ แอบไปฟาร์มมา ไปฟาร์มเวลฟาร์มของมาด้วยนะครับไปตีบวกอาวุธมาเพิ่มด้วยจะได้สู้มันได้เพราะว่า ไปดูในเว็บมาคือมันมี2ตัวเลยบอสตัวนี้ น่าจะสู้ยากพอสมควรก็เลยไปชุบตัวมาหน่อยหนึ่ง สำหรับชุดที่มัน drop ก็เป็นชุดเกราะสำหรับสายเฟสนะครับสายมนตราสายดาบมนตราก็น่าจะเหมาะอยู่ ตอนนี้ชุบตัวมาในระดับหนึ่งก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็ต้องลองดู ไม่สนใจหรอก คอยบวกมาเลย เชิบมา โอ้ โหดจังเลยลูกพี่ โอ้ย จังหวะผิด เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวโหตีไกลเหลือเกิน อย่างนี้ต้องหลบไม่ได้สู้ไม่ได้ มาเข้ามาเข้ามา โอ้มึงมาทีละตัวดิวะ ทีละตัวยังยากเลย โอ้โหเรียบร้อย ตายแง่แก มาเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ตั้งตัว ขอแก้มือ เฮ้ยมาดิมาดิ วิ่งก่อนวิ่งก่อนการวิ่งหนีไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดนะครับมันคือการตั้งหลักอะไรเงี้ย ไอ้นี่นี่แทงยาวเหลือเกินนะครับ ไอ้หาที่แทงโคตรไกลเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมาดิมาดิมาดิ โอ้ไปโดนอีก โอ้ย มาเลย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ใจเย็นๆนะ ไหลเอา เพราะมันมีทีละสองตัว มันมาทีละสองตัวนะครับต้องหลอยเอา โอ้ย เอาสโลแตกเลย แทงมัน อย่ามาแย่งกับพี่น้อง วิ่ง เสร็จแล้ววิ่ง พอแทงมันเสร็จแล้ววิ่ง ก่อนดูทรงแล้วสู้ไม่ได้ขอถอยก่อน ก็ชุบวะครับ โอ้ยไม่โดน ไม่โดนหรอกไม่ได้กินหรอกน้อง มาดิ เฮ้ยเกือบ นิดเดียวเองนะ ไปชุบครับ ลอยเอา แล้วเดี๋ยวค่อยไปแทงมัน ค่อยหาจังหวะแทง มา หนีก่อนหนีก่อน ทรงไม่ดีแล้ว เสาก็แตกหมดแล้วไม่มีที่ให้แอบแล้ว เฮ้ยหลังมาวับ เดี๋ยววิ่งก่อนมานาหมด อุ้ยอะไรอ่ะ ผ่านหน้าแวบเสียสันหลังวาบเลยเว้ย เดี๋ยว มาทีละตัวอ้อยโอ้โห มึงแทงกูไกลเกิน แทงทีเป็นเมตรเลย เออ เฮ้ยช่วยไม่ได้โดนไม่ได้แดก ปั๊มยาก่อนอย่าพึ่ง โอ้ยเฮ้ย ช่วยเอ้ยไม่โดน อะไรกัน ใจเย็นๆสิพ่อหนุ่ม และนี่แหละคือช็อตสุดท้ายเอาไม่โดนไม่ตายเว้ย อุ้ยโอ้โหยิ่งยาวเหลือเกิน ชึบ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  ผ่านหลังแวบเลยครับ เองกับข้าสองคนแล้ว คู่หูเองม่องเท่งไปแล้ว เจอกันหน่อย ขอโกงหน่อยเว้ย โอ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อน ขอวิ่งก่อน อุ้ย แทงยาวเหลือเกินนะ วิ่งห่างๆหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้เองเล็ม เมื่อกี้เองลุมฆ่าใช่ไหม กูลุมมึงมั่ง <laughs> รีบพวกมันลุมมึงมั่ง มาเด้ เฮ้ย นี่ลุมมันเลย นั่นแหละ ดี นี่แน่แทง ตายซะ ฮือ <laughs> ตายแล้ว อุ้ยได้อะไรอ่ะ ดาบใหญ่แห่ง All the Wish แล้วก็ได้หมวกเกาะขวานพิมพ์หลอมนะครับ แล้วก็ได้เสื้อเกราะขวานพิมพ์หลอม เกราะมือพิมพ์หลอม เกราะขาพิมพ์หลอม โอเค ได้มาทั้งเซตเลย เหมือนว่าชุดที่เราใส่จะโหดกว่า แต่ว่าชุดนี้จะ พลังเวทจะสูงเท่ากับชุดเดิม ความถึกทน 71 เอง แต่ว่าชุดของเราความถึกทน 90 เนี่ย โอเค ก็เป็นชุดที่เท่อยู่ แต่ลองใส่ดูก่อน จะหล่อเท่แค่ไหน โอ้โห ไม่เบา ไม่เบา ได้อยู่ แล้วก็เหมือนจะได้ดาบของไอ้ตัวนี้มาด้วยนะครับ โอเค ดาบก็เท่อยู่ ดาบมี skill อะไรอ่ะ เกลียวคลื่นแห่ง ออดอวิส อ๋อ โอเค เฮ้ย เท่อยู่ อ๋อ คือถ้าให้ผมเดานะ ก็คือมันมี2ตัวใช่ไหม ถ้าเกิดเราฆ่าตัวใดตัวหนึ่งก่อน พอเราชนะทั้ง2ตัวเราจะได้ชุดของตัวตัวนั้นปะ คิดว่านะ เพราะว่าผมเคยเห็น คน ทำคลิปอยู่คนหนึ่งเนี่ย เขาฆ่าไอตัวอีกตัวหนึ่งก่อนที่เป็นตัวถือทวนแต่ก่อน แล้วเขาได้ชุดของไอตัวถือทวน แสดงว่าต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย ก็คือ เราฆ่าตัวไหนก่อน เราจะได้ชุดของตัวนั้น แต่ชุดตัวนี้ก็เท่ดีนะ ก็ไม่ได้แย่อะไร เฟี้ยวดี แต่ ชุดเดิมเราเฟี้ยวกว่า ผมชอบชุดเดิมเรามากกว่า เหมือนจะถึกกว่าด้วยนะครับ นะยังไงชุดเดิมเรามันก็เท่กว่า เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ